พรรคก้าวไกลเรียกร้องรัฐบาลเปิดแผนฟื้นฟูการบินไทยอย่างละเอียดก่อนอนุมัติช่วยเหลือใดๆ พรรคก้าวไกลออกแถลงการแสดงจุดยืนต่อกรณีที่รัฐบาลกำลังเตรียมอุ้มการบินไทยโดยมีเนื้อหาของการแถลงดังนี้จากกรณีที่คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้เห็นชอบให้กระทรวงการคลังค้ำประกันเงินกู้เพื่อเสริมสภาพคล่องในระยะสั้นจำนวน ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทให้แก่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและมีรายงานข่าวว่าจะมีการเสนอแผนการฟื้นฟูการบินไทยให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบในการประชุมนั้นพรรคก้าวไกลเห็นว่าในสถานการณ์ที่ประเทศกำลังประสบปัญหาวิกฤตครั้งใหญ่นี้รัฐบาลจะใช้เงินภาษีของประชาชนจำนวนมหาศาลโดยไม่รับผิดชอบและไม่รอบคอบมิได้ทั้งนี้เม็ดเงินจริงๆที่จะใช้ในแผนฟื้นฟูการบินไทยสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเป็นอย่างน้อยไม่ใช่แค่การค้ำประกันเงินกู้ ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทเท่านั้นเพราะตามที่ปรากฏในรายงานของสื่อมวลชนยังมีแผนที่จะเพิ่มทุนอีก แปดหมื่น ล้านบาทแม้สายการบินทั่วโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ไม่มีผู้นำประเทศและรัฐบาลไหนในโลกที่ตัดสินใจใช้เงินภาษีของประชาชนให้ความช่วยเหลือสายการบินก่อนที่จะตกลงเงื่อนไขการให้ความช่วยเหลือได้อย่างชัดเจนการบินไทยนั้นล้มเหลวในการบริหารมาโดยตลอดขาดทุนต่อเนื่องมาสามปีตั้งแต่ก่อนเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้สังคมตั้งคำถามว่าการอุ้มการบินไทยรอบนี้จะเป็นการนำเงินภาษีของประชาชนจำนวนมหาศาลไปใช้อย่างสูญเปล่าหรือไม่ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ไม่ได้เปิดเผยเงื่อนไขที่รัฐบาลจะเข้าไปช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้การบินไทยต่อสาธารณะอย่างชัดเจนมีเพียงรายงานข่าวว่าจะมีแผนฟื้นฟูแต่แผนดังกล่าวก็ยังไม่ได้ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีก่อนเห็นชอบการค้ำประกันเงินกู้เลยด้วยซ้ำถ้าการช่วยเหลือการบินไทยต้องใช้เงินสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเป็นอย่างน้อยพรรคก้าวไกลขอเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดแผนฟื้นฟูการบินไทยโดยละเอียดก่อนที่จะมีการอนุมัติให้ใช้เงินช่วยเหลือใดๆเพื่อให้ประชาชนเจ้าของเงินภาษีได้พิจารณาก่อนว่าเห็นด้วยกับแผนการอุ้มการบินไทยของรัฐบาลหรือไม่ทั้งนี้จากการเปิดเผยแผนฟื้นฟูบางส่วนของการบินไทยผ่านสื่อมวลชนพบว่าแผนรอบใหม่นี้ไม่ได้มีลักษณะแตกต่างไปจากแผนปฏิรูปการบินไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งล้มเหลวมาแล้วทำให้ไม่สามารถเชื่อได้ว่าการบินไทยจะสามารถปรับโครงสร้างได้สำเร็จในแผนฟื้นฟูยังระบุการประมาณการว่าการบินไทยจะกลับมามีกำไรในปีหน้าและจะมีกำไรเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่น ล้านบาทเมื่อจบแผนฟื้นฟูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเหมือนจะลืมคำนวณผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่อาจจะทำให้การท่องเที่ยวซบเซายาวนานไปอีกไม่ต่ำกว่า สาม ปี ถ้ารายงานข่าวข้างต้นมาจากแผนฟื้นฟูการบินไทยจริงเราไม่อาจเชื่อได้ว่านี่คือการช่วยครั้งสุดท้ายตามคำพูดของนายกรัฐมนตรีและเงินในการอุ้มการบินไทยจะมากกว่า หนึ่งแแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาทอย่างแน่นอน ปัจจุบันมูลค่าตลาดของการบินไทยเหลืออยู่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หากจะไม่ปล่อยให้ล้มละลายโดยไม่ทำอะไรเลย การใช้เงินกู้ฉุกเฉิน ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท ต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และจะต้องยืนยันสิทธิ์ที่จะได้รับเงินคืนเต็มจำนวน ในระหว่างนี้ต้องมีการเจรจากับเจ้าหนี้ ทั้งเจ้าหนี้การค้า กระทรวงการคลัง สถาบันการเงิน รวมไปถึงผู้ถือหุ้นกู้ เพื่อแปลงหนี้ให้เป็นทุนบางส่วน เท่ากับบรรดาเจ้าหนี้ต้องยอมลดหนี้ไปบางส่วน ร่วมรับความเสียหายในครั้งนี้ด้วย พร้อมกันนั้น ผู้บริหารการบินไทยชุดเดิมต้องลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ และเปิดให้ผู้บริหารมืออาชีพเข้ามาแทนที่เครือข่ายของผู้มีอำนาจ กองทัพ และข้าราชการ จากนั้นก็คงถึงเวลาที่จะต้องทบทวนว่าเรายังจำเป็นต้องมีสายการบินแห่งชาติอยู่หรือไม่ และการบินไทยนั้นได้ทำหน้าที่ของสายการบินแห่งชาติได้ดีแค่ไหน ประชาชนและประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรจากการบินไทย หรือที่ผ่านมาการบินไทยเป็นเพียงแหล่งหาผลประโยชน์ให้แก่เครือข่ายของผู้มีอำนาจ กองทัพ และข้าราชการ บนฐานภาษีของประชาชน เพื่อตัดสินใจว่าเราจะเปิดให้เอกชนรายใหม่เข้ามาซื้อกิจการทั้งหมดหรือบางส่วน แล้วกลายเป็นบริษัทเอกชน หรือรัฐยังคงถือหุ้นใหญ่ต่อไป ทางเลือกแรก หากเราจะไม่มีสายการบินแห่งชาติอีกต่อไป จำเป็นต้องมีเงื่อนไขการเปิดเสรีน่านฟ้า เพื่อให้เกิดการแข่งขันที่จะนำไปสู่ผลประโยชน์ของผู้บริโภค ส่วนทางเลือกที่เหลือจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมืออาชีพ ด้านการกู้ธุรกิจล้มละลาย เข้ามาบริหารในช่วงฟื้นฟู ก่อนที่จะกลับมาขายหุ้นบางส่วนให้เอกชนเมื่อฟื้นฟูเสร็จ ซึ่งสัดส่วนหุ้นที่จะขายในเอกชนจะต้องตัดสินใจว่าหลังจากวิกฤตครั้งนี้ รัฐจะยังคงถือหุ้นส่วนใหญ่ในการบินไทยหรือไม่ ถ้าถือหุ้นส่วนใหญ่ยังจะคงสัดส่วนมากกว่าหรือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์